ครับผม เริ่มกันเลยนะครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมานำเสนอบทความวิจัยนะครับ เกี่ยวกับการประยุกต์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ ในการหาพื้นที่ที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อนันทนาการนะครับ ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ แล้วก็เทศบาลเมืองคอหงส์นะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะมานำเสนอ ในวันนี้นะครับผม เริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ ขอบเขตของงานวิจัยและผลลัพธ์ที่ต้องการครับ ในวิจัยบทความชิ้นนี้นะครับ ต้องการหาพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับสำหรับพื้นที่สีเขียวนันทนาการในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ แล้วก็เทศบาลเมืองคอหงส์นะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ต้องบอกเลยว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยมีประโยชน์ต่อเมืองในหลาย ๆ ด้านครับ ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคมนะครับ ช่วยให้ คุณภาพชีวิตของคนเมืองเนี่ยดีขึ้นนะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ การเพิ่มขึ้นของพื้นที่สีเขียวนะครับในชุมชน ในประเทศไทยเนี่ยได้ริเริ่มมาเป็นเวลานานนะครับ แต่ยังไม่มีมาตรการที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยยังไม่ออกมาเป็นรูปธรรมที่แน่นอนนะครับผม พื้นที่สีเขียวในเมืองเองเนี่ยก็มีไม่พอต่อความต้องการของประชาชนนะครับ การจัดทำแผนแม่บทการบริหาร หรือว่าไม่มีการบูรณาการระหว่างหน่วยงานเนี่ยก็ยังทำให้ยังไม่มีนโยบายหรือว่าแนวคิดการวางแผนพื้นที่สีเขียว บูรณาการอย่างสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นนะครับ ขาดนโยบายหรือว่า กลยุทธ์ในการสร้างพื้นที่สีเขียวในขอบเขตเมืองนะครับผม เทศบาลเองเนี่ยก็ขาดการจัดหาพัฒนาการดูแลการรักษา ที่น้อยเกินไปด้วยนะครับ แล้วก็ แม้ว่าพระราชบัญญัติการผังเมืองนะครับ พ.ศ. 2535 นะครับ แล้วก็พระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 นะครับ ได้มีการระบุไว้ให้มีการพัฒนาในส่วนของสาธารณะ แล้วก็พื้นที่สีเขียวในเขตเมืองไว้แล้วนะครับ แต่ว่าบางเทศบาลเนี่ยก็ยังไม่ ได้นำมาปฏิบัติใช้นะครับ ซึ่งการมีขึ้นอยู่ของพื้นที่สีเขียว และไม่มีการจัดการที่ดีพอเนี่ยทำให้ชุมชนอาจเกิดการระแวงหรือกังวลใจได้อาจจะเป็นพื้นที่ก่อเกิดการอาชญากรรม หรือว่าแหล่งมั่วสุมอะไรต่างๆ ได้เองนะครับผม สไลด์ถัดไปเลยครับ จากสไลด์นี้เราจะเห็นได้ว่านะครับเมืองหาดใหญ่เป็นเมืองที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากเป็นชุมชนที่มีบทบาทในเรื่องของ ศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจคมนาคม การปกครอง หรือว่าการศึกษาด้วยนะครับผมดูได้จากอัตราการเปลี่ยนแปลงของ ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดเป็นตัวชี้วัดทางด้านความเจริญทางด้านเศรษฐกิจนะครับผมเราจะเห็นอยู่นะครับ สไลด์ถัดไปเลยครับ งานวิจัยชิ้นนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อหาพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ โดยใช้ระบบสารสนเทศนะครับ ร่วมกับ การวิเคราะห์ ลำดับเชิง การวิเคราะห์กระบวนการลำดับเชิงวิเคราะห์นะครับ หรือว่า AHP นะครับ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ทราบหาพื้นที่สีเขียว เพิ่มเติมนะครับในหาพื้นว่าเหมาะสมกับพื้นที่ใดนะครับ ซึ่งการศึกษาเนี่ยนำไปสู่การจัดการพื้นที่สีเขียวให้เป็นพื้นที่นันทนาการ การวางแผนเชิงรุกในการป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ การขับเคลื่อนทิศทางการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สอดคล้องกับนโยบายของผู้นำท้องถิ่นนะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต ของคนในเมืองด้วยครับผม สไลด์ถัดไปครับ จะเห็นได้ว่าจากผลการวิเคราะห์นะครับ พื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ก็แบ่งออกเป็น 3 พื้นที่นะครับ ก็มีเหมาะสมมาก เหมาะสมปานกลาง แล้วก็เหมาะสมน้อยนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่เหมาะสมสูง หรือว่าเหมาะสมมากเนี่ยก็มีพื้นที่ประมาณ 234,094 ตารางเมตรนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 37.62% นะครับ ก็ ต่อมานะครับก็มีความเหมาะสมปานกลางนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 142,792 ตารางเมตรนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ร้อยละนะครับ ก็ 22.95 นะครับ ส่วนพื้นที่ที่มีความเหมาะสมน้อยนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 245,318 ตาราง เมตรนะครับ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 39.4% นะครับ ตามลำดับเราจะเห็นได้ว่านะครับพื้นที่ที่เหมาะสมมากนะครับ หรือว่าเหมาะสมสูงเนี่ยจะอยู่ในบริเวณของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ทางทิศ เหนือแล้วก็ทิศตะวันตกนะครับ ส่วนพื้นที่ที่มีความเหมาะสมปานกลางนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ใน เขตเทศบาลคอหงทางทิศใต้นะครับ ส่วน พื้นที่ที่มีความเหมาะสมน้อยที่สุดก็อยู่บริเวณใจกลางเมืองของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นย่านการค้านะครับผม
ครับในส่วนของแบบจำลองนะครับ ในงานวิจัยชิ้นนี้ครับมีการใช้แบบจำลองแบบ AHP นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการใช้การให้ค่าน้ำหนักครับโดยกระบวนการลำดับชั้นเชิงวิเคราะห์หรือ AHP นะครับซึ่งถือเป็นหนึ่งในวิธีการวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจในการเลือกที่ดีที่สุดครับ โดยมีหลักการคือแบ่งโครงสร้างของปัญหาออกเป็นชั้นๆนะครับ โดยเริ่มจากการกำหนดเป้าหมายครับแล้วค่อยกำหนดปัจจัยหลัก ปัจจัยย่อยแล้วทางเลือกตามลำดับนะครับ จากนั้นวิเคราะห์หาทางเลือกที่ดีที่สุด ซึ่งวิจัยครั้งนี้ครับได้ให้ค่าน้ำหนักของแต่ละปัจจัยที่ใช้ ในการวิเคราะห์และค่าคะแนนปัจจัยย่อยมาจากการคำนวณของ แบบสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญครับจำนวน 25 ชุดครับ
ชั้นข้อมูลที่ใช้ในการประมวลผลนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลแหล่งข้อมูลแล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือทำการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับตำแหน่งที่ตั้งเหมาะสมของพื้นที่สีเขียวเพื่อนันทนาการนะครับ หาข้อมูลจากแหล่งวิจัยนะครับ วิทยานิพนธ์บทความแล้วก็อินเทอร์เน็ตครับ2นะครับก็คือทำการคัดเลือกปัจจัยนะครับ ที่มีอิทธิพลต่อตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ว่าให้มีความเหมาะสมกับสำหรับพื้นที่สีเขียวเพื่อนันทนาการนะครับ3นะครับก็คือการสร้าง และก็เก็บรวบรวมข้อมูลภูมิสารสนเทศนะครับ จากแหล่งข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ จากนั้นนะครับทำการคัดเลือกข้อมูลนะครับ ที่มีความถูกต้องตามปัจจัยที่ได้กำหนดไว้มาวิเคราะห์นะครับ ปัจจัยหลักนะครับ ที่มาใช้ในวิเคราะห์นะครับ ก็จะมี 5 ปัจจัยนะครับ ซึ่งแต่ละปัจจัยนะครับ จะจำแนก เป็นปัจจัยย่อยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือความหนาแน่นของประชากรนะครับจำแนกเป็นปัจจัยย่อยตามความหนาแน่นของประชากรนะครับจำนวนคนต่อพื้นที่ตารางกิโลเมตรนะครับ เป็น 5 ระดับนะครับ ได้แก่ความหนาแน่นของประชากรที่น้อยที่สุด ความหนาแน่นของประชากรน้อย ขนาดปานกลางขนาดประชากรมาก แล้วก็ความหนาแน่นของประชากรที่มากที่สุดนะครับ ต่อมานะครับก็คือการเข้าถึงของถนนสายหลักนะครับจำแนกเป็นปัจจัยย่อยตามระยะห่างจากถนนสายหลักนะครับ ซึ่งได้แก่ระยะห่างจากถนนสายหลักน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1,000 เมตรนะครับ และก็ระยะห่างจากถนนสายหลักมากกว่า 1,000 เมตรครับ มานะครับก็คือพื้นที่ว่างที่ไม่มีการใช้ประโยชน์นะครับจำแนกย่อยเป็น ได้แก่พื้นที่สาธารณะ ซึ่งเป็นพื้นที่ของรัฐ และก็พื้นที่ของเอกชนครับ ต่อมาครับก็คือระยะกันชนจากพื้นที่สีเขียวนะครับ เพื่อเพิ่มกิจกรรมนันทนาการนะครับ จำแนกเป็นปัจจัยย่อยได้แก่พื้นที่ภายในระยะกันชนนะครับ 1,000 เมตร จากพื้นที่สีเขียวนะครับ แล้วก็พื้นที่นอกระยะกันชน 1,000 เมตร จากพื้นที่สีเขียวครับ อันสุดท้ายนะครับก็คืออุณหภูมิพื้นผิวนะครับจำแนกย่อยเป็น5ระดับนะครับ ก็คืออุณหภูมิพื้นผิวที่อยู่ระดับน้อยที่สุดนะครับ ระดับน้อย ระดับปานกลาง ระดับมาก แล้วก็อุณหภูมิพื้นผิวที่อยู่ระดับมากที่สุดครับ ซึ่งปัจจัยความหนาแน่นของประชากร การเข้าถึงของถนนสายหลัก พื้นที่ว่างที่ไม่มีการใช้ประโยชน์ ระยะกันชนจากพื้นที่สีเขียวนะครับ ปัจจัยเหล่านี้นะครับ เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ที่จะเห็นภาพได้ชัดนะครับ ในการวิเคราะห์ ส่วนอุณหภูมิพื้นผิวนั้นทำไมเราต้องเอามาวิเคราะห์นะครับ สาเหตุที่เราต้องเอา อุณหภูมิพื้นผิวมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าอุณหภูมินะครับ จะมีความสำคัญและมีความเชื่อมโยงกับดัชนีอื่นๆนะครับ ได้แก่พืชพันธุ์ดัชนีสิ่งก่อสร้างนะครับ โดยที่ค่าอุณหภูมินะครับ จะมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับ ดัชนีสิ่งก่อสร้างนะครับ ซึ่งบริเวณนั้นนะครับ บริเวณไหนนะครับที่มีสิ่งก่อสร้างอยู่หนาแน่นมากนะครับ อุณหภูมิก็จะสูงมากไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับ และค่าอุณหภูมิมีความสัมพันธ์เชิงลบกับค่าดัชนีพืชพันธุ์นะครับ โดยที่บริเวณไหนนะครับ มีค่าดัชนีพืชพันธุ์ที่สูงนะครับ อุณหภูมิก็ต่ำลง และบริเวณไหนที่นะครับ ที่มีพืชพันธุ์ต่ำก็จะมีค่าอุณหภูมิสูงนะครับ ดังนั้นอุณหภูมิจะเป็นปัจจัยนะครับ ที่บ่งบอกชี้ของบริบทของเมืองนะครับ ว่าบริเวณไหนมีสิ่งก่อสร้างหนาแน่นนะครับ ซึ่งอุณหภูมิก็เป็นปัจจัยที่สำคัญในการวิเคราะห์เหมือนกันครับ
ต่อไปเป็นวิธีการประเมินค่าถ่วงน้ำหนักความสัมพันธ์นะคะ 1 ก็คือการสร้างตาราง Pairwise Comparison Matrix ให้มีขนาดความกว้างยาวตามจำนวนปัจจัยที่เรานำมาถ่วงน้ำหนักความสัมพันธ์นะคะ โดยกำหนดค่าถ่วงน้ำหนักในการวิเคราะห์หาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับพื้นที่สีเขียวเพื่อนันทนาการ 2 ทำการกำหนดค่าน้ำหนักและระดับคะแนนของแต่ละปัจจัย โดยใช้กระบวนการตัดสินใจแบบลำดับชั้นหรือว่า AHP ซึ่งจะเปรียบเทียบความสำคัญทีละคู่ โดยใช้ตารางเมทริกซ์เปรียบเทียบชั้นข้อมูลที่ใช้เป็นรายคู่ ใช้มาตราส่วนในการเปรียบเทียบ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยการให้ค่าน้ำหนักความสำคัญของชั้นข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินใจเนี่ยจะมีความสำคัญของเป้าหมายที่ตัดสินใจเนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องหาค่าน้ำหนักความสำคัญของแต่ละปัจจัยก่อน โดยการกำหนดเป้าหมายแล้วก็โครงสร้างของปัญหา หรือว่าปัจจัยออกเป็นแบบแผนภูมิลำดับชั้น โดยจะพิจารณาจากชั้นข้อมูลหลักไปหาชั้นข้อมูลย่อย เพื่อหาค่าน้ำหนักของแต่ละปัจจัย แล้วก็นำปัจจัยย่อยเนี่ยที่มีเนี่ยมาประเมินเพื่อจัดลำดับความสำคัญของปัจจัยย่อย 3 นะคะก็คือคำนวณค่าน้ำหนักความสำคัญของปัจจัย เลื่อนสไลด์ ซึ่งทำได้โดยการปรับผลรวมของแต่ละคอลัมน์ให้อยู่ในรูปปกติ แล้วก็คำนวณผลรวมของแต่ละแถว แล้วก็นำมาหารด้วยจำนวนของปัจจัยที่ใช้ ซึ่งจากตารางเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เมื่อทำการเปรียบเทียบน้ำหนักความสำคัญของแต่ละปัจจัยแล้วเนี่ยถ้าปัจจัยของแถวเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าปัจจัยของคอลัมน์เนี่ยจะให้ค่าออกมาเป็นจำนวนเต็ม แต่ถ้าคอลัมน์เนี่ยมีความ สำคัญมากกว่าปัจจัยของแถวเนี่ยเราจะให้ค่าออกมาเป็นเศษส่วนหรือว่าทศนิยม ซึ่งเมื่อได้คำตอบจากตารางที่ 4 แล้วเนี่ย จากนั้นเนี่ยนำค่าที่ได้เนี่ยมาบวกกันตามคอลัมน์ ซึ่งจะได้ค่าเป็นผลรวมของแต่ละปัจจัยหลักที่เทียบกัน จากนั้นเนี่ยนำผลรวมที่ได้จากตารางที่ 4 เนี่ยมาหารกันในแต่ละตัวของแต่ละคอลัมน์ ซึ่งเราจะได้ตารางออกมาแบบตารางที่ 5 ค่ะ ต่อไปเป็น ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ก็คือทำการวิเคราะห์ความสอดคล้อง วิธีการคำนวณหาความสอดคล้องกันของเหตุผล ในการให้คะแนนโดยจะใช้การเปรียบเทียบหลักเกณฑ์ทีละคู่ โดยหลักเกณฑ์ทั้งหมดที่ถูกกำหนดโดยนำเอาผลรวมของค่าวินิจฉัยของแต่ละหลักเกณฑ์เนี่ยของแถวตั้งแต่ละแถวมาคูณด้วยผลรวมของค่าเฉลี่ยในแถวแนวนอนแต่ละแถว แล้วก็นำเอาผลคูณที่ได้เนี่ยมารวมกัน ซึ่งผลลัพธ์ที่เราจะได้เนี่ยเราจะเท่ากับจำนวนหลักเกณฑ์ทั้งหมดที่ถูกนำมาเปรียบเทียบ ซึ่งเราจะเรียกว่า Eigen Value ซึ่งจะใช้โดยสูตรจะใช้สูตรดังนี้นะคะ ต่อไปก็ถ้าผลออกมาแล้วเนี่ยถ้าตารางเมทริกซ์เนี่ยมีความสอดคล้องกันของเหตุผลสมบูรณ์ 100% เนี่ย lambda max เนี่ยจะเท่ากับจำนวนหลักเกณฑ์ที่ถูกนำมาเปรียบเทียบ แต่ถ้าตารางเมทริกซ์เนี่ยไม่มีความสอดคล้องกันเนี่ย lambda max เนี่ยจะมากกว่าจำนวนหลักเกณฑ์ที่ถูกนำมาเปรียบเทียบ จากนั้นนำค่าที่ได้เนี่ยมาคำนวณค่าดัชนีความสอดคล้องหรือว่า CI โดยใช้สูตร CI เท่ากับ lambda max ลบ n หารด้วย n ลบ1เมื่อ n เท่ากับจำนวนปัจจัยที่ใช้ในการวิเคราะห์ เมื่อได้ค่าดัชนีความสอดคล้องแล้วเนี่ยนำค่าที่ได้เนี่ยมา หาอัตราส่วนความสอดคล้องหรือว่า CR โดยจะใช้สูตร CR เท่ากับ CI หาร RI โดยค่า RI เนี่ยเป็นค่าดัชนีจากการสุ่มตัวอย่างที่ได้จากการทดลองโดยการสุ่มตัวอย่างจากตารางเมทริกซ์จำนวน 64,000 ค่ะ ซึ่งหากค่า CR เนี่ยน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับร้อยละ10เนี่ยก็จะถือว่าการ เปรียบเทียบรายคู่นั้นมีความสอดคล้องกันของเหตุผลอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่ายอมรับได้ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ 5 ก็คือ การวิเคราะห์ปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการคัดเลือกพื้นที่สีเขียวเพื่อนันทนาการด้วยการ ซ้อนชั้นข้อมูล overlay function โดยจะใช้สมการก็คือผลรวมของค่าน้ำหนักของแต่ละปัจจัยเนี่ยจะคูณด้วยค่าคะแนนของแต่ละปัจจัย ซึ่งเราก็จะได้พื้นที่ที่เหมาะสมมานะคะ ซึ่งเมื่อทำการประเมินค่าถ่วงน้ำหนักทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์แต่ละค่าออกมาตามตารางที่ 6 นะคะ
ครับต่อมานะครับเป็นเครื่องมือ GIS ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลนะครับ เนื่องจากครับตัววิจัยเนี่ยครับไม่มีระบุถึงวิธีการที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลนะครับ แต่จากผลลัพธ์และก็แผนที่ที่ผู้วิจัยแสดงออกมาให้เห็นนะครับ ผนวกกับความรู้ด้าน ความรู้ที่ได้รับจากวิชา GIS 2 นะครับ สามารถสังเกตได้ว่า มีการนำข้อมูลที่ได้จากตาราง AHP นะครับมาแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบ raster และใช้วิธีการทางพีชคณิตเชิงแผนที่นะครับ ในการสร้างแบบจำลองถ่วงน้ำหนักครับ หลังจากได้แบบจำลองแล้วนะครับ ก็เอามากันค่าตามเงื่อนไขที่ตั้งไว้นะครับ เพื่อให้ได้ค่าระดับความเหมาะสมของพื้นที่ครับ หลังจากนั้นนะครับทำการ combine ให้ข้อมูลอยู่ในขอบเขตของพื้นที่ที่จะศึกษานะครับ เมื่อได้ตารางข้อมูลที่เพียงพอแล้วนะครับ ก็ทำการ summary statistic แล้วก็ pivot table เพื่อให้ตัว attribute นะครับ มีความเป็นระเบียบ แล้วก็เหมาะในการมาใช้ในการอ้างอิงครับ
ค่ะ 6 นะคะ กระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย GIS นะคะ โดยใช้ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะคะ ร่วมกับกระบวนการลำดับชั้นเชิงข้อมูลหรือ AHP วิเคราะห์เพื่อตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดนะคะ ลำดับชั้นเชิงวิเคราะห์ AHP นะคะ เมื่อนำชั้นข้อมูลทั้ง 5 ปัจจัยนำมาวิเคราะห์ ซ้อนทับด้วยระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ ค่าคะแนนที่ได้จะถูกนำมาจัดกลุ่มพื้นที่เหมาะสมในการพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียว พีชคณิตนะคะ ในส่วนของ Map Algebra นำค่าที่ได้จากตาราง AHP มาทำแบบจำลองถ่วงน้ำหนัก โดยใช้ Map Algebra หลังจากได้ข้อมูลที่ผ่านการถ่วงน้ำหนักมา Raster Calculator เพื่อให้ได้ระดับชั้นข้อมูลความเหมาะสมของพื้นที่นะคะ ตารางค่าลำดับชั้นเชิงวิเคราะห์หรือ AHP นะคะ ปัจจัยความหนาแน่นประชากร ค่าน้ำหนักจะอยู่ที่ 0.50 ปัจจัยการเข้าถึงจากถนนสายหลัก ค่าน้ำหนักอยู่ที่ 0.26 ปัจจัยพื้นที่ว่างที่ไม่มีการใช้ประโยชน์ ค่าน้ำหนักอยู่ที่ 0.13 ปัจจัยระยะกันชนจากพื้นที่สีเขียวเพื่อนันทนาการที่มีอยู่ ค่าน้ำหนักอยู่ที่ 0.07 ปัจจัยอุณหภูมิพื้นผิว ค่าน้ำหนักอยู่ที่ 0.04 ค่ะ แหล่งอ้างอิงนะคะ ชื่อบทความวิจัยนะคะ การประยุกต์ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ในการหาพื้นที่ที่เหมาะสม เพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่สีเขียว เพื่อนันทนาการในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่และเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ผู้แต่งนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปุญญนุช ฤทธิโกนะคะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชนิษฐา ชูสุข แหล่งเผยแพร่นะคะ วารสารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ